สวัสดีครับ พบกับเครื่องผสมอาหารTMR by ป๋านิตย์หัวใสใจดีนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องความแตกต่างของเครื่องผสมอาหารTMR รุ่น 1.7 คิว PTO ครับ ราคาอยู่ที่ 66,000 บาทนะครับ และก็รุ่น 1.7 คิว PTO 3 ระบบนะครับ ราคาอยู่ที่ 73,000 บาทนะครับ ว่าทำไมนะครับขนาด 1.7 คิว เท่ากัน ราคาแตกต่างกัน 7,000 บาทนะครับ หลักๆนะครับก็อยู่ที่ต้นกำลังการใช้นะครับผม รุ่น 1.7 คิว PTO นะครับ สามารถใช้กับรถไถแทรกเตอร์ 24 แรงได้เพียงอย่างเดียวนะครับ ส่วนรุ่น 1.7 คิว 3 ระบบนะครับ สามารถใช้กับต้นกำลังได้ 3 อย่างครับ คือ 1 รถไถแทรกเตอร์ครับ ขนาด 24 แรงขึ้นไปนะครับ 2 หัวรถไถเดินตามนะครับ ขนาด 14 แรงขึ้นไปนะครับ และก็ 3 ครับ เป็นมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ขนาด 15 แรงนะครับ 3 เฟสนะครับ ไฟฟ้าโรงงานนะครับผม เราจะมาดูเครื่อง 1.7 คิว PTO ครับ ว่าการต่อเชื่อมกับรถไถแทรกเตอร์นะครับผมจะเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อนำเครื่องลงให้ลูกค้าแล้วก็สามารถเอารถไถแทรกเตอร์ครับมาต่อเชื่อมกับเครื่องผสมอาหารTMR ได้ครับ โดยใช้เพลาครับที่เราแถมไปให้ครับ ขนาด1เมตร50 เซนนะครับ ก็สามารถขับเครื่องย้ายได้นะครับ การผสมครับก็ใส่ฟางได้ที่ 3-4 ก้อนครับ แล้วก็เติมน้ำนะครับ แล้วก็ใส่พวกอาหารสดต่างๆครับ เช่นหญ้าเนเปียครับ ต้นกล้วยครับ ต้นข้าวโพดครับ ที่ไม่ต้องสับเลยก็ได้ครับ ก็ใส่เข้าไปครับผม พอเริ่มความย่อย ได้ขนาดที่ต้องการแล้วก็ใส่อาหารข้นครับ แล้วก็รอให้ผสมเข้ากันครับ 5 นาทีได้ครับ นี่มีความเหลวออกมาประมาณนี้นะครับ แล้วก็สามารถขับไปจ่ายหน้ารางได้เลยนะครับ ถ้าเป็นแบบที่เป็นรางอาหารเสมอพื้นเนาะ นะครับ ก็เปิดให้วัวกินได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่อง 1.7 คิว 3 ระบบกันนะครับผม ว่าจะทำงานกันยังไงครับกับการติดตั้งหัวรถไถเดินตามนะครับ ต่อมานะครับผมมูเล่ครับเป็นขนาด 22 นิ้วนะครับผม2ร่องนะครับ ตัวนี้เพลานะครับ ตัวนี้ไว้ต่อกับ PTO รถไถแทรกเตอร์ได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวแท่นเครื่องนะครับ กับชุดดันสายพาน นะครับ นี่เป็นชุดดันสายพานนะครับ ตัวนี้กับแท่นเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ที่ว่า3ระบบนะครับ มันเกิดจากที่เราจะใช้ต้นกำลังได้3แบบนะครับ 1 ก็คือเป็นรถไถแทรกเตอร์ครับ ต่อ PTO ตรงนี้นะครับ 2 ก็คือหัวรถไถเดินตามนะครับตัวนี้ใช้ขนาด 14 แรงนะครับ3 ก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าครับ ถ้าเป็นรุ่น 1.7 คิว 3 ระบบนะครับ แนะนำให้ใช้มอเตอร์ไฟฟ้า15 แรง 3 เฟสนะครับผม ก็จะเป็นตัว 3 ระบบตัวนี้นะครับ นะครับเครื่องพร้อมการทำงานแล้วครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันได้เลยนะครับ หลักการทำงานครับก็เหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น 1.7 คิว PTO หรือรุ่น 1.7 คิว 3 ระบบนะครับ ก็อยู่ที่ ต้นกำลังที่เราใช้นะครับผมก็ใส่ฟางใส่น้ำนะครับใส่อาหารข้นครับก็ปั่นออกมาครับทำงานได้เหมือนกันนะครับผมแต่ในรุ่น 1.7 คิว 3 ระบบนะครับมันจะใช้ระบบสายพานในการปั่นนะครับอันนี้เราก็ต้องตั้งสายพานให้ตึงนะครับผมถ้ามันมีการหย่อนเนี่ยมันก็จะเกิดการฟรีครับที่สายพานได้นะครับ ผลงานออกมาเหมือนกันครับผมความละเอียดใช้ได้ครับการเลือกต้นกำลังก็อยู่ที่ สิ่งที่ลูกค้าต้องการนะครับว่าจะใช้แบบไหนนะครับผมก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ ครับก็เป็นการจบการรีวิวนะครับผมความแตกต่างของเครื่องผสมอาหารTMR รุ่น 1.7 คิว PTO และรุ่น 1.7 คิว 3 ระบบนะครับหากท่านใดสนใจครับสามารถติดต่อได้ที่เบอร์ 0896157807 นะครับส่วนวันนี้คงต้องกราบลากันไปก่อนครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ